สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฉันผ่านมาจากทางบ้านซองเฮาเพิ่นแหละเนาะค่ะเนาะ ไปงานบวชเพิ่นมา แล้วก็พอดีมาแวะบ้านญาติเนาะค่ะ มาแวะบ้านญาติบ้านคุณยายสน เห็นเพิ่นปลูกผัก ก็เลยมาเห็นคุณยายสนเพิ่นกำลังนั่งเฮ็ดหยังน้อ ฉันสิถามข่าวถามคราวเพิ่นว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนสวย
ค่ะ
คนสวยชื่อหยังน้อน่ะจ้า
ชื่อทำไมลูก
อ้ายบ่ได้ยินจ้า
หนูชื่อปานทอ
ปานทอ
จ้า
อุ้ย ชื่อเพราะจังเลย คิดได้ยังไงเนี่ย ปานทอ อายุหลายปานใดแล้วคะ
ได้ค่ะ 6 ขวบ
6 ขวบ 6 ขวบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ คุณยายนั่งเก็บหยังอยู่ล่ะคะตอนเนี้ย
เก็บผักค่ะ เก็บผักกาด
เก็บผักกาด
จ้า
สิไปกินบ่ ฮือสิไปคั้นส้มเนาะ
ยายจะไปคั้นส้มค่ะ
เอาดีก็สิถิ่มซื่อๆ เนาะ
จ้า
อ๋อ แล้วก็ข้างๆ นี่ก็เป็นแม่นผักแป้นเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เนี่ยข้างๆ นี่ก็ผักแป้น
เสียไปคั้นส้มใส่กันค่ะ
อ๋อ สิไปคั้นส้มใส่กัน
จ้า
นั่น นั่นเพิ่นปาดไปพี่น้อง เกลี้ยงๆ เป็นแปน เพิ่นสิไปคั้นส้มใส่กาด แล้วก็ปลูกผักหยังแน่นอนนี่จ้ะคุณยาย ขออนุญาตชมสวนนี่เด้อคุณยายสน
ปลูกบักแข้งบักเขือ
บักแข้งบักเขือ
ปลูกผักกาด
บักเขือพวง มะเขือพวงนี่ก็ภาษาอีสานเฮาก็บักแข้งเนาะ บักแข้ง บักแข้งค่ะ เพราะว่าจะสิเป็นทางด้านลูกสาวเพิ่นเนาะ
ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง
สวัสดีค่ะเจ๊ป้อ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะน่ะเนาะ
กำลังเตรียมหนานผักค่ะ
กำลังเตรียมหนานผักสิปลูกใหม่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ผักชีเนาะ อันนี้ผักกุ้ยช่าย
ค่ะ แม่นค่ะ
เออ มีผักกาด แล้วก็ผักแป้น เพิ่นมีตั้งหลายหนานเด้อค่ะ แล้วก็มีบักเขือ ผักปลอดสารแม่นบ่ค่ะ คุณ
ค่ะ ปลอดสารค่ะ
เจ๊ป้อ ใส่แต่ขี้งัวเด้เนาะ
ค่ะ ใส่แต่ขี้งัวเฮาค่ะ
บ่ได้ฉีดยา
บ่ค่ะ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
บ่ค่ะ
เพราะว่าบ้านเฮามีขี้งัวเอง
ค่ะ
อ๋อ นำมาเฮ็ดกินจังซี่
ค่ะ ป้ามาเบิ่งทางพี้
มาเบิ่งทางไหน เดี๋ยวค่ะ นี่ อันนี้คือน่าสนใจแท้ คือเฮ็ดใส่ดีแท้
งาม
เดี๋ยวค่ะ
งามบ่
นี่ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใส่จังซี่แหม ผักกุ้ยช่ายเพิ่นใส่กระถาง กระถางนี่กระถางอีหยังคะนี่ มันเหมือนกับของมาจากตู้เย็น
มันเป็นไอ้นั่น
เป็นอะไร
ไอ้กะที่เฮาอัน เอามาซื้อที่ว่าเขาอันเฮ็ดใส่ดอกไม้ยาวๆนั่นแหม เฮาก็เอามาดัดแปลงปลูกค่ะ
อ๋อ เอามาดัดแปลงใส่เป็นกระถางปลูกผัก
ค่ะ
ผักกุ้ยช่ายเด้เนาะ
ค่ะกุ้ยช่าย
ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดก็กุ้ยช่ายเหมือนกันแหละเนาะ
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย
เอีย มันก็ตั้งโออันเดียวกันเนาะ
กะตั้งโออันเดียวกัน แต่อีฉันก็เอิ้นตั้งแต่นี่ตัวนี้ล่ะ เคยชินตัวนี้สิพาไปเบิ่งอิหยังแหน่ล่ะจ้าปลูกหยังแหน
นี่ค่ะนี่ค่ะค่ะนี่ค่ะ
่ เนี่ยบักเขือเพิ่นพี่น้องผักปลอดสาร แล้วก็มานี่
อันนี้คะน้าค่ะ
นี่คะน้า
กวางตุ้งกวางตุ้งนี่เริ่มแก่แล้ว
กวางตุ้งนี่เป็นหยังผู้ใดปลูกคือออกดอกเร็วแท้
กวางตุ้ง กวางตุ้งปลูกไว้ก็ออกดอกข้าวเดียว
ออกดอกคราวเดียว
ค่ะ
อันนี้แม่นเป็นอิหยังคะอิหยังมากินมันเนี่ย
ไก่ค่ะไก่จิก
ฮะเจ้าเลี้ยงไก่ตีอยู่บ่
ไก่เฮือนข้างเฮือนข้างๆเพิ่น
ไก่ชนน่ะ ฮะ
เฮือนหัน ไก่น้อยเพิ่นค่ะข้างบ้าน
ข้างบ้าน <laughs> ข้างบ้านนำความเสียหายมาให้ เนี่ยคันบ่ล้อมขนาดล้อมอยู่ในนี่เอาบ่อยู่พี่น้อง อันนี้ต้นนี้หยังต้นบัก
อันนั้นบักหูดค่ะ
มะกรูด
มะกรูด
บ้านเฮาก็เอิ้นบักหูดเด้อค่ะ
บักหูดค่ะบักหูด
ภาษาอีสานบักหูดค่ะภาษาไทยก็มะกรูดค่ะใส่ต้มยำ
อันนี้บักพริกสวนน้อยค่ะอันนี้บักพริกสวนน้อยนะคะ
อันนี้พริกสวนน้อย เพิ่นว่าพริกสวนน้อยเพิ่นว่าซั่น
อันนี้
แล้วอันนี้แม่นหยังคืองามแท้
อันนี้ยา อันนี้ยาค่ะยา
ยา
ต้นยายาย
ต้นยา ยา
ยาอิหยังคือ
ยากินหมากเนาะ
แม่นค่ะยากินหมากแม่
ยากินหมากแล้วก็ปลูก ไว้เขาเอิ้นอิหยังล่ะ
อันปลูกไว้ที่นั่นน่ะเพิ่นก็เก็บใบซอยซอยซอยแล้วก็ตากแดด
เก็บใบซอยซอยแล้วก็ตากแดด
ค่ะแล้วก็ตากแดดไว้
ตากแดดไว้
ค่ะพาคุณยายน่ะเห็นว่าภูคุณยายหรือเป็นภูคุณยายกำลังขึ้นใหม่
ผู้คุณยายซอยๆตากแดดแล้วบ้านเฮาก็เอิ้นว่าสีแขวเนาะภาษาไทยเอิ้นหยังฮึ
ค่ะไปสีเขียว บ่รู้เลยบัดนี้ <laughs> ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังคะเขาเอิ้นอะไรลูกสีแก้วเขาเรียกอะไรลูก
ฮะ เนี่ยนะคุณยายว่าอะไรนะ
ง่ายตกลาวอ่ะท่าน
มันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่ามี FC มี FC คนไทยก็มีเขาบอกให้พูดภาษาไทยมั่ง
อ๋อพูดภาษากลาง
ค่ะเขาบอกให้พูดภาษาไทยมั่ง
มีตะไคร้ด้วย
ทั้งไทยทั้งลาวปนกันแหละเนาะ เออ
ตะไคร้
ถ้าถามคุณยาย คุณยายนี่ ยากับหมากเจ้านี่ยากับหมากสีแขวเจ้าภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใด
<laughs> ยาสีแก้วยาสีมันเป็นยาสีฟันกับยาสีฟันมา เขาเรียกยาอะไรไม่รู้
มาเจอมุกนี่
อ่ะลูก
เอ้าก็นี่แหละถามกันอยู่นี่เนี่ย
พยายามไปดูตะไคร้พยายามไปดูตะไคร้ปลูกตะไคร้
ยาเนี่ย ยานี่ก็ยา ถ้ามันแก่แล้วก็เก็บใบแล้วก็ไปซอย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 แล้วก็ไปตากแดด แล้วเขาก็มาดูดเป็น
มันจะเหมือนเป็นยาสูบมันก็จะเหมือน
มันก็เป็นยาสูบ แต่ว่าถ้าคุณยายเอามากับหมากที่เขาเอามาเหน็บไว้ปาก
จะเรียกยาสีแก้ว
ที่เขาเอามาเหน็บไว้ปากด้านบนเป็นตูนๆนูนๆน่ะนะภาษาไทยเขาเรียกว่ายังไง ไม่มีใครตอบได้ อันนี้เป็นกันเองนะคะเพราะว่า ญาติญาติดิฉันเองค่ะ แล้วก็นี่พลู ก็ปลูกไว้กินพลูก็ปลูกไว้กินหมากแหละจ้ะนี่กำลังเริ่มเจริญงอกงาม เพราะเขาทำอย่างนี้เองที่บ้านก็ปลูกนะนี่ได้ตัวอย่างแล้ว ได้ตัวอย่างแล้วก็จะไปทำเสริมแบบนี้ค่ะ นะ
นี่คุณยายมาดูตะไคร้
โอ้ย
ตะไคร้กำลังงามมันกินไม่ได้อันนี้
ใส่ตะไคร้กำลังงาม
เราต้องมาดูฝั่งนี้
อุ้ยมะเขือเทศ
มะเขือเทศมีอยู่3ต้น
มะเขือเทศก็ได้กินเลยเก็บน้อยละตัวนี้
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
พุ่น อัน บ้านเฮาเอิ้นบักอีหยังก็
ไอ้
บักเขือเครือ
มะเขือเครือ
บ้าน ภาษาอีสานเอิ้นบักเขือเครือเด้อค่ะแต่ภาษากลางภาษาไทยก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนี่แหละค่ะ บักเขือเครือ มะเขือเทศอันเดียวกันค่ะ ก็นี่ ตะไคร้เพิ่นปลูกไว้ก็งามงามพี่น้อง
ตะไคร้เพิ่งขยายเพิ่งปลูก
ตะไคร้เพิ่งขยายมันมี2,000เด้ตะไคร้นี่เธอ
อันนี้มันตะไคร้อะไรไม่รู้ป่ะ
ตะไคร้บ้านเฮาน่ะสิออกกลิ่นหอม
หอมค่ะ
แต่ถ้าหัวขาวๆใหญ่ๆจัมโบ้จัมโบ้ที่ตลาดไม่ได้กลิ่นเลย
อันนี้ตะไคร้บ้านเรา
ไม่หอม ไม่หอม
นี่แม่แยกออกจากตรงนี้
อยู่ที่ถ้าอยากได้พันธุ์นั้นนะไปเอาที่บ้าน
อันนี้ใหญ่แล้วล่ะ
พันธุ์เอาใช่พันธุ์ที่แบบ ตะไคร้อะไรตะไคร้เกษตรหรือเปล่า อ๋อหัวใหญ่ที่เขาวางขายตามท้องตลาดที่ใครเห็นหัวใหญ่ๆแล้วก็
เออไม่ อันนี้ตะไคร้บ้านเรา
เออ
อันนี้ก็จะเป็นใบชะพลู
เออ
อันบ้านเฮาเอิ้นอีหยังก่อปะ
ไผ่เลิศ
เออ
เอ้ยคลิปนี้สนุกมาก นี่ใบชะพูค่ะ ใบชะพู มันไปของมันเองเนาะ
มันไปของมันเองเราไม่ได้ปลูก
เอามาเสียบแค่เอามาเสียบแค่ประมาณ
อันนี
2 ยอด3ย้อดแค่นั้นล่ะ
ผลพลอยได้เห็นไหมเวลาที่เราไม่กินแล้วก็ทิ้งมันมาแล้วมันก็เกิดเห็นไหมต้นน้อยหนาต้นบักเขียบ
ต้นน้อยหน่าน้อยหน่าภาษาอีสานก็สิว่าบักเขียบเด้อพี่น้องน้อยหน่าเนี่ยภาษาอีสานว่า
ใครอยากได้มาปลูกก็มาเอาไป
บักเขียบ
บักเขียบหนังค่ะบักเขียบหนัง
หนังเหรอ
ใช่
มันถอนไม่ได้หรอกมันต้นใหญ่ขนาดนี้
มันต้อง ขุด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 เอาไปปลูกได้
อืม อืม เดี๋ยวนะ เอาเราอยู่ในร่มนี้แหละ
ค่ะ
เราจะสวัสดีเราจะลากันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมค่ะ ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดสับตะไคร้
คนรักสวนกดสับตะไคร้ด้วยเนี่ยกำลังพูดถึงตะไคร้เนี่ย
ได้ขายได้ขายได้ขายได้กิน
ทั้ง
ประหยัด
ได้กินเหลือกินแล้วก็ขาย
ขายค่ะ
เพื่อนบ้านขอแล้วก็มีน้ำใจแบ่งปันกันไปนะคะ
ค่ะ
คนอีสานบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีน้ำใจซะมากกว่าค่ะ แล้วก็ผ่านไปผ่านมานะคะ อีกรอบ อย่าลืมกด ติดตามนะคะ ช่องคนรักสวนรักอิสระชาแนลค่ะ เอาชูเก็บจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ ผู้งามงามนี่ก็ได้
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โสดนะคะ
เจปอ
<laughs>